สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาย้อนวัยเด็กนะคะ ก็คือเราจะพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่นครปฐมนะคะ ก็จะได้มาอัปเดตราคาบัตรค่าเข้ากันด้วยเนาะ แล้วก็อัปเดตนิดนึงว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะก็ได้บัตรมาแล้ว ตรงนี้ก็ผู้ใหญ่อยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนของเด็กก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะสำหรับบัตรค่าเข้าใน รับชมในการรับชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาเข้าประตูผ่านประตูเข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมแต่ละจุดนะคะ ในส่วนของต้นคลิปนี้ก็ยังไงก็ขออนุญาตใช้เป็นการบรรยายแทนนะคะ เพราะว่า พูดเสียงดังไม่ได้อะคือทุกคน ที่เข้ามารับชมก็คือแบบข้างล่างคือเงียบมากอะไม่มีใครส่งเสียงดังเลย ก็เลยไม่กล้าพูดเสียงดังเนาะ ก็เลยขออนุญาตปิดเสียงแล้วก็ใช้ในส่วนของการบรรยายเอานะคะ ตรงนี้ก็ รู้สึกไหมคุ้นๆ คุณพี่เลขาคุณลุงคนนี้ นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ก็คือยังคงนั่งณจุดเดิมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไปชมแต่ละจุดกันเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นโซนของเขาเรียกว่าพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะของหลายๆท่านก็จะรวบรวมทำเป็น จำลองเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะ แบบเหมือนจริงเลยมาให้เราชมนะตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้จักว่า อ่า พระเกจิอาจารย์รูปไหนเป็นท่านใดยังไงนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมี คิว อาร์ Code นะคะ วางไว้ให้เราอยู่ตรงนี้ ก็สามารถสแกนในส่วนของ คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อที่จะ อ่านรายละเอียดหรือว่าเป็นอัตชีวประวัติของแต่ละรูปได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ยังไงตรงนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในแต่ละจุดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ชมจุดแรกของเราไปก่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆคะก็เดี๋ยวเราพาไปชมในโซนถัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหุ่นขี้ผึ้งจำลองวิถีชีวิตนะคะของคนสมัยก่อนนะคะ เวลาอ่ามามาวัดมาไหว้พระประมาณนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นภาพจำลองของเมื่อสักครู่อะค่ะ จะเป็นในส่วนของท้องพระโรงค่ะ แล้วก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เราถ่ายคลิปเนาะ ไม่ให้ถ่ายคลิป ไม่ให้ถ่ายรูป งั้นก็ก็ผ่านห้องตรงนั้นมา ในส่วนของที่เป็นจำลองของท้องพระโรง แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาชมวิถีชีวิตนะคะของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแต่ละท่านในอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิอยู่ในกุฏินะคะ แบบสมัยก่อนเนาะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอ่าการนั่งทำสมาธิวิปัสสนาตามแบบบางท่านก็จะเป็นในถ้ำหรือในป่านะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ทีละจุดเลยนะคะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่เหมือนที่บอกอะค่ะว่า อ่า เป็นจำลองเหมือนพระที่ท่านอยู่ในกุฏิแบบสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นการนั่งกรรมฐานที่ในป่าในความสงบ อันนี้จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่มั่นนะคะก็คือแบบเป็นหุ่นขี้ผึ้งท่านก็ยังคงความน่าเลื่อมใสอยู่นะคะ ต่อไปเราก็จะพาไปดูอีก รูปหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ครูบาศรีวิชัยค่ะ เวลาเราไปเชียงใหม่เนาะก่อนขึ้นดอยสุเทพ เราก็จะ ไปไหว้ครูบากันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง จัด นิทรรศการเป็นสดุดีเสือป่านะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาถึงมุมตรงนี้รู้สึกคุ้นๆกันไหม ใครที่เคยมาพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งตอนเราเด็กๆ อันนี้คือเหมือนพามาย้อนวัย คุณลุงสองคนเล่นหมากรุกก็หน้าก็ยังเครียดค่ะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนอีกสองคนก็นั่งหลับเหมือนเดิมนะ ลุงไม่รู้ลุงนอนหลับมากี่ปีของลุงแล้ว นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงต่อไปก็ อ่า อันนั้นก็เป็นโซนที่เป็นโซนสดุดีเสือป่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองค่ะ ก็จะเป็นคณะละครไหมของจันทโรภาสนะคะ จันเจ้าขา ค่ะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู อันนี้ก็จะมีทั้งคณะละคร แล้วก็ อ่า วงดนตรีสุนทราภรณ์นะคะ ก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนการละเล่นไทยนะคะ ก็จะมีเป็นอ่าฝั่งซ้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นดีๆข้าวสารนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเล่นแมงมุมขยุ่มหลังคาค่ะ แล้วก็ ต่อมาอันนี้ก็เป็นเล่นจำจี้นะคะ มีใครเคยเล่นบ้างเอ่ย แล้วก็ต่อมาอันนี้ เรียกอะไรอะขี่ช้าง ขี่ช้างชนกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่แลดูสนุกสนานเชียว ตรงนี้ก็ตามภาพเลยค่ะ แต่ละคนก็หัวล้านทั้งนั้นเลย ก็หัวล้านชนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนิทรรศการพระอภัยมณีของสุนทรภู่นะคะ นี่เลยค่ะ เข้ามาก็ จะมี รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของสุนทรภู่แล้วก็ตัวละครต่างๆ ในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ มีม้านิลมังกร มีพระอภัยมณี มีพราหมณ์ มีเป็นอ่า ผีเสื้อสมุทรนางเงือกนะคะ นางละเวง สินสมุทรสุดสาครนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของขงจื๊อนะคะ ต่อมาก็จะพามาชมนิทรรศการสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ กับการเลิกทาสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะคะของชาวบ้านสมัยก่อน การหุงหาอาหาร การทำเครื่องจักสานต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้เลยก็จะเป็นวันที่ พระปิยมหาราชประกาศเลิกทาสนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งจำลองเหมือนคนสมัยก่อนเวลาแบบเล่นการพนันเข้าบ่อนนะคะ เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องเอาลูกเอาหลานนะคะ มาขายเลย ขายเพื่อเป็นทาสหรือใช้หนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นการลงโทษของทาสสมัยก่อน สมัยก่อนเวลาเขาโบยหรือเขาตีเขาตีกันจริงๆนะคะ ดูข้างหลังสิ เป็นรอยหวาย ที่โดนตีเลย คงจะเจ็บน่าดูเนาะ อ่า ต่อมานะคะ มุมนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไปอะค่ะ ที่ไม่ได้เป็นทาสอะไร ก็ ทำสวนทำไร่ วิถีชีวิตแบบธรรมดานะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ทาสหุ่นขี้ผึ้งสมัย น่าจะสมัยโรมันเนาะ ที่เขาเอาคนไปขายเป็นทาส ไป ขายเป็นแรงงานต่างๆนะคะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูอีก จุดหนึ่งมุมสุดท้ายแล้ว ก็จะหมดแล้วนะคะของชั้นสอง นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น ทาสของ อ่า เป็นของคนผิวดำนะคะ ทางฝั่งแอฟริกา ค่ะ นี่เลยก็จะมีล่ามโซ่ตรวนนะคะ เอาทาสแบบไปขายอะค่ะ ไปขายแล้วก็ เอาไว้ใช้แรงงานต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้ทริปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนทาง Silvia Family จะเก็บภาพสวยๆและคลิปสวยๆมาฝากนะคะ บ๊ายบายค่ะ